สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ Hello dear friend everyone is very happy นะคะ วันนี้นะคะมากิน มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ มาออกมาข้างนอกนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ ค่ะเดี๋ยวดูนะคะนี่ค่ะ ก็ ข้างนอกนะคะ ก็เราจะใส่นะคะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็มากินด้วยกันเลยนะคะ ค่ะมีพริกป่นนะคะ ตอนนี้ทำตอนนี้อยู่ข้างนอกอยู่นะคะ บรรยากาศนะคะ คนกินนะคะ นะคะ รอบๆนี้นะคะ แล้วเรานี่ค่ะใส่น้ำพริก ก็น้าส้มจะกินเผ็ดหน่อยนะคะ เผ็ดหน่อยนะคะ แต่เรามานั่งพูดนี้นะคะ เขานึกว่าพูดกับใครนะคะเขาพูดกับโทรศัพท์เนี่ยแหละค่ะนะคะ มันก็อร่อยนะคะ ก็ มีนะคะน้าส้มก็อีกอีกอันนึงนะคะ ก็ จะ รับประทานด้วยนะคะเย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟปลานะคะ เย็นเนื้อปลานะคะ นี่ค่ะมาทานกันได้เลยนะคะ เอาเลยค่ะ คลุกเคล้านะคะคลุกเคล้านะคะ ค่ะ ก็เป็น นี่ค่ะปลากรอบนะคะปลากรอบนะคะ ทานได้เลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ ก็แถมน้ำฟรีนะคะ แถมน้ำฟรีนะคะ นะคะ ก็ลองกินนะคะ ไม่ต้องเห็นหน้านะคะ กินค่ะไม่ต้องเห็นหน้านะคะ รสเข้มข้นค่ะ ก็พูดช่วงช่วง ตอนเย็นจะไม่มีการสอนนะคะ เพราะว่าออกมาทำงานอยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะให้มาดูการกินว่าก็ มากินเย็นตาโฟนะคะ เขาออกมาคุยกันนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็ร้านก็กินเป็นร้านประจำนะคะค่ะ เผ็ดไหมเนี่ยเผ็ดนะเนี่ย กุ้ง ซดน้ำไปนะคะซดน้ำกันนะซดน้ำ ออกมากินข้างนอกมาทำงานข้างนอกนะคะทุกครั้งว่าจะเป็นวันเสาร์ก็จะออกมาข้างนอกใช่ค่ะ ออกมาข้างนอกแล้วก็จะกินก๋วยเตี๋ยวซะเลยนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ พูดไปด้วยนะชมไปด้วยนะคะดูทิวทัศน์ไปด้วยรอบๆร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ค่ะ เรามากินกันได้เลยนะคะ ชอบกินบะหมี่เย็นตาโฟสีเหลืองนะคะมันจะนุ่มนะคะนุ่ม อันนี้กับ พริกนะคะเผ็ดไหม นี่ค่ะเผ็ดนะคะ ค่ะดูผู้คนกินข้าวนะคะช่วงนี้นะคะ กินเลยนะคะกินแล้วนะคะ ค่ะ พูดไปด้วยนะคะน้ำน้ำฟรีมีน้ำฟรี กินก็แถมน้ำนะคะน้ำเปล่า เผ็ดก็เผ็ด นะคะ คนเราจะได้ชีวิตนะคะต้องขึ้นต้องขึ้นลงนะคะแล้วก็ต้องทำงานกันนะคะงานเล็กงานน้อยเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นงานที่มัน ทำให้เรานะคะ มีกำลังใจนะคะกำลังกายในการกินหรือว่าการทำมาหากินนะคะทุกคนก็ต้องทำมาหากินนะคะทุกๆคนนะคะ ค่ะวันนี้ก็น้าส้มก็มาข้างนอกนะคะก็มาทำงานพิเศษข้างนอกนะคะตอนนี้เราต้องกินข้าวก่อนนะคะ เอาของมาให้ลูกค้านะคะแล้วเราก็เลยออกมาทานนะคะ ค่ะก๋วยเตี๋ยวนะคะมาทานกันเลยนะคะ ค่ะร้านนี้จะขายดีมากนะคะกินประจำนะคะกินประจำเลยนะคะ มาไปกินกันเลยนะคะผักบุ้งนะคะผักบุ้งนะคะเนี่ย กินผักบุ้งผักบุ้งนะคะ ตรงนู้นก็เป็นร้านขายกับข้าวไอ้ขายผัดข้าวนะคะตามสั่งนะคะ จะกินอะไรก็ได้นะคะ นะส้มกินไปด้วยพูดไปด้วยนะคะก็ขอให้เพื่อนมามารับชมนะคะในสิ่งดีๆนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นตรงนี้ยังว่างเปล่าอยู่นะคะก็ไปข้างนอกนะคะ นะคะรถแล่นนะคะ นะคะ ค่ะกินไปนะคะค่ะน้าส้มจะขอจบคลิปนี้นะคะ สั้นๆนะคะในการกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟมากินกันข้างนอกนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนทุกท่านมากนะคะที่รับชมนะคะก็ขอบคุณคุณขอบคุณทุกๆคนนะคะมานี่นะคะขอให้มีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสาธุนะคะค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะนะคะ